Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 62 ฐานทัพทะเลมาร ขบวนรถมาถึงประตูทิศเหนืออวจงขึ้นไปเจรจากับนักรบผู้เชี่ยวชาญในกองคาราวานสินค้าเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาการชำระเงิน สินค้าเหล่านี้ถูกขนส่งจากฐานใหญ่และส่งมายังฐานลินไห่เพื่อขายและแลกเปลี่ยนเป็นเงินหรือแลกเปลี่ยนกับวัตถุดิบชนิดอื่นๆ ทรัพยากรเหล่านี้เป็นที่ขาดแคลนในฐานขนาดใหญ่เช่นวัตถุดิบทำยาบางชนิดหรือชิ้นส่วนสัตว์อสูรและอื่นๆ แต่กลับเป็นฐานขนาดใหญ่สามารถจัดหาสินค้าสำเร็จรูปจำนวนมากเช่นยารักษาบาดแผลหรือยาชนิดอื่นๆที่จำเป็น การแลกเปลี่ยนสินค้าจากทั้งสองฐานทัพเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายและหอยุทธก็ทำกำไรจากการค้าในรูปแบบนี้ได้มากมายอวจงส่งคนไปจัดการสินค้าและกระบวนการนี้ใช้เวลา1 หรือ 2 ชั่วโมง ผู้อาวุโสลีและคนอื่นๆรู้ว่ากระบวนการนี้ใช้เวลานานดังนั้นพวกเขาจึงปิดตาและพักผ่อนในขณะที่เย่เทียนมองไปที่พวกที่สัตว์อสูรด้วยความสงสัย สัตว์อสูรเหล่านี้ล้วนเป็นอสูรชนิดเดียวกันพวกมันคล้ายช้างแต่มีขนาดใหญ่กว่าช้างหลายเท่าและบนร่างกายของมันปกคลุมไปด้วยเกล็ดหนา สัตว์อสูรพวกนี้อยู่ไม่ไกลจากเย่เทียนมากนักดังนั้นเย่เทียนจึงสามารถมองเห็นข้อมูลต่างๆของพวกมันได้อย่างง่ายดาย ประเภทช้างเกราะพรสวรรค์ทางสายเลือดปานกลางสวรรค์ป้องกันระดับเริ่มต้นพรสวรรค์ด้านพละกำลังระดับเริ่มต้นพรสวรรค์ของพวกมันดีมากเย่เทียนประหลาดใจช้างป่าพวกนี้กลับมีพรสวรรค์พิเศษอยู่ถึง2อย่างแม้จะเป็นพรสวรรค์ระดับเริ่มต้นแต่ในบรรดาสัตว์อสูรพวกมันก็พิเศษน่าเสียดายที่พรสวรรค์ทางสายเลือดของมันมีระดับปานกลางเท่านั้นยากที่จะแข็งแกร่งขึ้นไปกว่านี้ แม้ว่ามันจะมีผลสวรรค์ทางสายเลือดระดับปานกลางแต่ดูจากกลิ่นอายของพวกมันแล้วพวกมันได้เติบโตจนถึงขีดสุดกลายมาเป็นสัตว์อสูรระดับสูงขั้นต้นแต่ด้วยพวกมันยังมีพรสวรรค์ด้านการป้องกันและพรสวรรค์ด้านพละกำลังคอยสนับสนุนพวกมันสามารถต่อกรกับสัตว์อสูรระดับสูงขั้นกลางได้โดยไม่เสียเปรียบ เย่เทียนตัดสินช้างเกราะมีร่างกายที่ใหญ่โตด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไปมันจึงกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะเพาะเลี้ยงให้กลายเป็นสัตว์อสูรสำหรับการลากสินค้าและการขนส่ง1 ชั่วโมงผ่านไปเมื่ออวจงและกองคาราวานได้ส่งมอบสินค้าเสร็จเรียบร้อยและเตรียมตัวเดินทางกลับไปที่ฐานทัพของทะเลมาร ถ้าเขาต้องการที่จะกลับมาอีกครั้งเขาต้องรออีก1 ปีก่อนที่จะออกจากฐานทะเลมารการเดินทางไปยังฐานทัพทะเลมารนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายหากอาศัยกองคาราวานแต่หากเดินทางเพียงลาพังนั้นเป็นเรื่องยาก หลินว่านหลีและคนอื่นๆวางแผนที่จะอยู่ในฐานทะเลมารเป็นเวลา 1-2 เดือนเพื่อซื้อของที่ต้องการและกลับมายังฐานลินไห่การเดินทางกลับด้วยตนเองของพวกเขาหากไม่ระวังก็ต้องพบเจอกับอันตราย ตามกฎของกองคาราวานจะมีค่าธรรมเนียมในการเดินทาง10 ล้านหยวนโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการทำบัตรรับรอง นักรบผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งจากกองคาราวานเดินเข้ามาหาเย่เทียนและคนอื่นๆนำเงินออกมาหลินว่านหลี่หยิบบัตรทองออกมา10 ใบและส่งให้นักรบผู้เชี่ยวชาญของกองคาราวาน แม้ว่าผู้อาวุโสหนจะเป็นปรมาจารย์แต่เขาก็ไม่สามารถทำลายกฎได้เพราะเขาเองก็เป็นเพียงปรมาจารย์ธรรมดาธรรมดาไม่มีทางฝ่าฝืนกฎที่หอยุทธตั้งขึ้นได้ที่สำคัญก็คือยังมีปรมาจารย์คนหนึ่งในขบวนรถสินค้าที่คอยควบคุมดูแลบนรถที่ช่างเกราะลากอยู่โดยไม่ได้ลงมาดังนั้นผู้อาวุโสหลีจึงไม่กล้าทำอะไรเพื่อสร้างปัญหา เจ้าต้องจ่าย30 ล้านเหรียญเพราะต้องรวมสัตว์เลี้ยงของเจ้าด้วย นักรบผู้เชี่ยวชาญชี้ไปที่เสี่ยวจนและกล่าว30 ล้านหยวนเป็นเพียงเงินเล็กๆน้อยๆสำหรับเย่เทียนเขาควักเงินออกมาจ่ายไปตรงๆโดยไม่ได้บ่นอะไร ไม่นานกองคาราวานก็เริ่มออกเดินทางผู้อาวุโสหลีและคนอื่นๆไม่มีฐานะสูงพอที่จะได้นั่งบนรถที่ช้างเกราะลากอยู่พวกเขาทำได้เพียงวิ่งตามไปในขณะที่เย่เทียนและเย่ฮยารู้สึกสบายกว่ามากพวกเขานั่งอยู่บนหลังของเซียวจินโดยไม่ต้องออกแรงอะไร ช้างเกราะไม่ได้มีความเร็วมากนัก มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาทีถึงแม้จะช้ามากสำหรับเย่เทียนแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะระหว่างฐานลินไห่และฐานทะเลมันมีสัตว์อสูรมากมายนับไม่ถ้วนตลอดเส้นทางเต็มไปด้วยป่าทึบและต้นไม้ขนาดใหญ่แน่นอนว่าเส้นทางเหล่านี้ไม่ใช่เส้นทางสัญจรที่คนปกติจะสามารถเดินทางได้ ถ้าหากเคลื่อนไหวเร็วไปสินค้าที่คนมาด้วยอาจจะได้รับความเสียหาย ทั้งยังชนเข้ากับสัตว์ร้ายตัวอื่นได้ง่าย เมื่อถึงเวลานั้นปัญหาก็จะยิ่งมากขึ้น ด้วยความเร็วของช้างเกราะระยะทางกว่า 3,000 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ 8-9 ชั่วโมงซึ่งใช้เวลาไม่นานนัก ตลอดเส้นทาง เย่เทียนพบสัตว์อสูรจำนวนมากแต่สัตว์อสูรส่วนใหญ่ที่สัมผัสถึงกลิ่นอายของช้างเกราะพวกมันก็วิ่งหนีไปเนื่องจากฝูงสัตว์อสูรระดับสูงมีแรงกดดันที่แข็งแกร่งสัตว์อสูรทั่วไปจึงไม่กล้าเข้าใกล้กองคาราวานกองคาราวานไม่ได้กลัวสัตว์อสูรระดับสูงแต่ก็เกรงว่าจะมีสัตว์อสูรชั้นยอดปรากฏตัวขึ้น อย่างไรก็ตามโอกาสที่จะได้พบกับสัตว์อสูรชั้นยอดนั้นมีไม่มากนัก เนื่องจากเส้นทางที่ขบวนสินค้าใช้เป็นเส้นทางที่พวกเขาคิดว่าปลอดภัย พวกเขาเคยสำรวจมานานแล้วและใช้เส้นทางที่หลีกเลี่ยงอาณาเขตของสัตว์อสูรชั้นยอดตราบใดที่ไม่โชคร้ายเกินไป ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น 9 ชั่วโมงผ่านไป เย่เทียนนั่งอยู่บนหลังของเซียวจิน และมองออกไปในระยะไกลเขามองเห็นเมืองขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว เมืองนี้มีขนาดใหญ่กว่าฐานลินไฮไม่รู้กี่เท่า แต่ก็ไม่ได้ปกป้องกำแพงเมืองมีเพียงแสงจันทร์เท่านั้นตลอดทาง เย่เทียนพบสัตว์อสูรมากกว่าหนึ่งตัวแต่สัตว์อสูรเหล่านั้นรู้สึกถึงกลิ่นอายของช้างเกราะเถื่อนและวิ่งหนีไปเทียนเป็นฝูงสัตว์อสูรดุร้ายระดับสูง การข่มขู่นั้นแข็งแกร่งมากสัตว์ร้ายทั่วไปไม่กล้าเข้าใกล้กองเรือ กองเรือไม่กลัวสัตว์ร้ายระดับสูงแต่กลัวสัตว์ร้ายชั้นยอด โอกาสที่จะไม่เจอสัตว์ร้ายชั้นยอดก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะเส้นทางที่คาพาซีนใช้นั้นเทียบกันได้ เส้นทางที่ปลอดภัยกว่าหลีกเลี่ยงอาณาเขตของสัตว์ร้ายชั้นยอดมากมายตราบใดที่ไม่โชคร้ายเกินไปก็จะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้น 9 ชั่วโมงผ่านไป เย่เทียนนั่งอยู่บนหลังของเซียวจิน และมองออกไปไกลเขามองเห็นเมืองขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว เมืองนี้มีขนาดใหญ่กว่าฐานลินไฮไม่รู้กี่เท่า แต่ก็ไม่ได้มีกำแพงขนาดใหญ่คอยปกป้องเมืองเหนือจินตนาการของเขามีเพียงม่านแสงจางๆเท่านั้น ม่านครอบคลุมทั้งเมือง ฐานทัพทะเลมาร เย่เทียนพึมพำ เมื่อเทียบกับฐานทะเลมารแล้วฐานลินไฮเป็นสถานที่เล็กๆที่ล้าหลังอย่างไม่ต้องสงสัยเปรียบความแตกต่างได้กับเมืองสมัยใหม่กับเมืองสมัยโบราณ สิ่งที่ทำให้เย่เทียนรู้สึกสนใจมากที่สุดก็คือม่านแสงขนาดใหญ่ที่ปกคลุมทั่วฐานทัพทะเลมันว่ากันว่ามันเป็นค่ายกลแต่ไม่รู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร1 นาทีต่อมาเรามาถึงแล้ว ผู้นำของกองคาราวานตะโกนเสียงดัง พวกเจ้าถือบัตรยืนยันตัวตนแล้วเข้าเมืองไปซะ นักรบชั้นยอดคนหนึ่งของกองคาราวานส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้เย่เทียนและคนอื่นๆและไล่เย่เทียนออกไป ฐานทะเลมันมีทางเข้ามากมายทางเข้าเหล่านี้ไม่มีม่านแสงปกคลุม สามารถเข้าไปได้แต่ต้องใช้บัตรยืนยันตัวตนหรือบัตรเวทแสดงตัวตนมิฉะนั้นหากถูกพบว่าบุกรุกเข้าไปในฐานทัพทะเลมันโดยพลการแล้วแล้วก็แม้แต่ปรมาจารย์ก็ต้องตาย เย่เทียนถือบัตรยืนยันยัน3ใบและเดินผ่านทางเข้าและเข้าไปในฐานทะเลมารจากนั้นเขาก็แยกตัวออกจากตาเท่าหลีและคนอื่นๆ เห็นได้ชัดว่าตาเท่าหลีและคนอื่นๆมีธุระที่ต้องรีบจัดการนอกจากนี้หลังจากที่เย่เทียนแยกกับตาเท่าหลีและคนอื่นๆแล้วในอนาคตพวกเขาอาจจะไม่ได้พบเจอกันอีกต่อไป ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสนใจ ถนนของฐานทะเลมันนั้นกว้างมากแม้แต่เสี่ยวจินก็เดินอยู่บนดูตัวเล็กไปเลยเมื่อทียอบอกกับถอนนนี่เป็นสิ่งที่ฐานทะเลมันสร้างขึ้นเพื่อสัตว์เลี้ยงและสัตว์อสูร เย่เทียนซักถามชาวเมืองและในที่สุดก็พบสถานที่สำหรับขึ้นทะเบียนสถานะผู้อยู่อาศัยของฐานทะเลมาร สำนักงานผู้อยู่อาศัยในฐานทะเลมารเมื่อยืนอยู่หน้าตึกระฟ้าซึ่งเป็นสำนักงานจัดการเรื่องผู้อยู่อาศัย เย่เทียนก็รู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในชาติที่แล้ว อันที่จริงความรู้สึกนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เขามาถึงฐานทัพทะเลมาร เนื่องจากฐานทะเลมารนั้นคล้ายคลึงกับเมืองที่ทันสมัยในชาติที่แล้วของเขามาก แตกต่างกันตรงที่พลังงานที่ใช้ในเมืองนี้คือพลังปราณ มันจึงทำให้พลังปราณของที่นี่เข้มข้นกว่าในฐานหลินไห่มาก การฝึกฝนในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ความเร็วในการฝึกฝนย่อมก้าวหน้าได้เร็วกว่าฐานหลินไห่มาก ขณะที่เย่เทียนกำลังจะเข้าไปในหน่วยพักอาศัยของทะเลมาร นักรบในชุดยามก็หยุดเย่เทียนไว้ สหายเจ้าไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ เย่เทียนมองไปที่นักรบที่อยู่ตรงหน้าเขา และมองไปที่ประตูของสำนักงานที่พักอาศัยของทะเลมาร และเปรียบเทียบกับรูปร่างของเซียวจิน เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทิ้งเซียวจินไว้ข้างนอก ถ้าเซียวจินเข้าไปมันเขาอาจจะสร้างความเสียหายได้ เซียวจินเจ้ารอข้าอยู่ข้างนอกข้าจะรีบกลับมา เย่เทียนกำชับ นายท่านต้องรีบออกมา เสี่ยวจินกังวลและประหม่าเล็กน้อย มีมนุษย์จำนวนมากในบริเวณใกล้เคียง และพวกมันยังเป็นมนุษย์ที่ทรงพลังมาก มันสัมผัสได้ว่ามีมนุษย์จำนวนมากที่แข็งแกร่งกว่ามันอยู่ในฐานทะเลมารแห่งนี้ ในฐานะสัตว์อสูรมันรู้สึกกดดันมากเมื่อมาถึงที่นี่ หากมีเย่เทียนอยู่ด้วยมันก็ไม่กังวลมากนัก แต่พอเย่เทียนจากไปมันก็เป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเอง